กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลป่ากุมเกาะเขต 2 ประกอบด้วยหมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 9 หมู่ 11 หมู่ 13 และหมู่ 14 ที่เคารพรักทุกท่านผ่านไปด้วยดีกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลป่ากุมเกาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมากระผมเทน อุเทนคุ้มภัยขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลป่ากุมเกาะเขต 2 ทุกหลังคาเรือนที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลป่ากุมเกาะหรือสท.เขต 2 ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้โอกาสกระผมเทน อุเทนคุ้มภัยเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องในครั้งนี้ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะทุกท่านกรุณามอบความไว้วางใจลงคะแนนให้กระผมจะขอทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถที่มีเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องให้มากที่สุดกราบขอบพระคุณอีกครั้งจากสุดหัวใจของกระผมเทน อุเทนคุ้มภัย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลป่ากุมเกาะเขต 2 ประกอบด้วยหมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 9 หมู่ 11 หมู่ 13 และหมู่ 14 ที่เคารพรักทุกท่านผ่านไปด้วยดีกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลป่ากุมเกาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมากระผมเทน อุเทนคุ้มภัยขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลป่ากุมเกาะเขต 2 ทุกหลังคาเรือนที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลป่ากุมเกาะหรือสท.เขต 2 ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้โอกาสกระผมเทน อุเทนคุ้มภัยเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องในครั้งนี้ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะทุกท่านกรุณามอบความไว้วางใจลงคะแนนให้กระผมจะขอทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถที่มีเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องให้มากที่สุดกราบขอบพระคุณอีกครั้งจากสุดหัวใจของกระผมเทน อุเทนคุ้มภัย